ชัยชนะของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีเหนือทีมชาติญี่ปุ่นด้วยสกอร์ที่หลายคนไม่อาจเชื่อว่าเป็นไปได้อย่าง 6-0 นั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ผลการแข่งขันธรรมดา แต่คือเรื่องราวของความพยายามความมุ่งมั่นความเชื่อมั่นในศักยภาพของเด็กไทย และเป็นการประกาศศักดิ์ศรีครั้งใหญ่บนเวทีฟุตบอลเยาวชนระดับนานาชาติ วันที่เสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น เหล่าแฟนบอลไทยหลายล้านคนแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองว่าทีมที่เราติดตามมาอย่างยาวนาน ทีมที่เต็มไปด้วยเด็กหนุ่มอายุเพียงไม่กี่ปี กลับสามารถคว่ำมหาอำนาจฟุตบอลเอเชียอย่างญี่ปุ่นได้แบบขาดลอย จนสร้างความตกตะลึงไปทั้งวงการฟุตบอลทวีปเอเชีย และทำให้หลายชาติเริ่มหันกลับมามองว่าเกิดอะไรขึ้นกับวงการฟุตบอลเยาวชนไทยที่กำลังก้าวกระโดดอย่างน่าทึ่งขนาดนี้ ภาพเหตุการณ์ในสนามวันนั้นยังติดอยู่ในใจแฟนบอลทุกคน บรรยากาศก่อนแข่งเต็มไปด้วยความตื่นเต้น แม้หลายฝ่ายจะยกให้ญี่ปุ่นเป็นตัวเต็ง แต่เด็กไทยกลับไม่ได้แสดงความหวาดหวั่นแม้แต่นิดเดียว แววตาของพวกเขาแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจชัดเจน ความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าวันนี้พวกเขาจะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และจะไม่ปล่อยให้โอกาสที่รอคอยหลุดลอยไปโดยง่าย เมื่อเกมเริ่มต้นขึ้นความเร็วการประสานงานและความกระหายชัยชนะของทีมชาติไทยกลับเหนือกว่าที่ทุกคนคาดคิด เด็กไทยรุ่นอายุไม่ถึง 20 ปีวิ่งสู้ฟัดทุกจังหวะ กดดันคู่แข่งไม่ให้ตั้งเกมตามสไตล์ถนัดของตัวเอง และเพียงแค่ไม่กี่นาทีเราก็เห็นการเปิดเกมบุกที่มีรูปแบบชัดเจน รวดเร็วและเฉียบคมจนทำให้แนวรับของญี่ปุ่นตั้งตัวแทบไม่ทัน ประตูแรกที่เกิดขึ้นสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั้งสนาม แฟนบอลไทยทั้งในสนามและที่หน้าทีวีต่างส่งเสียงเฮอย่างสุดเสียง ประตูนั้นไม่ใช่แค่การขึ้นนำแต่คือสัญญาณเตือนว่าทีมไทยมาไกลกว่าเดิมมาก มาแบบพร้อมท้าชนทุกชาติไม่ได้มาเพียงเพื่อสร้างประสบการณ์ แต่กำลังมาเพื่อแย่งชัยชนะและประกาศให้โลกเห็นว่าเยาวชนไทยก็มีศักยภาพไม่แพ้ชาติใดในเอเชีย ญี่ปุ่นที่เคยคุมเกมเหนือกว่าทีมไทยมาตลอดหลายปี เริ่มออกอาการตื่นตระหนกเหมือนเจอสิ่งที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นการเพรสซิ่งเร็วการเข้าทำที่เฉียบพลันและการเคลื่อนที่ที่สอดประสานกันอย่างลงตัวของผู้เล่นไทย เด็กไทยไม่หยุดเพียงแค่ประตูเดียว แต่เดินหน้าบุกอย่างมั่นใจเหมือนรู้ตัวว่าประวัติศาสตร์กำลังถูกเขียนขึ้นต่อหน้าแฟนบอลทั่วโลก ประตูที่ 2 ตามมาติดๆจากจังหวะสวนกลับที่สุดยอดความเร็วและความแม่นยำของกองหน้าไทยในจังหวะนั้นเรียกได้ว่าระดับอินเตอร์ นักวิเคราะห์หลายคนยังออกปากชมว่านั่นคือการจบสกอร์ที่ทีมระดับชาติชุดใหญ่ยังต้องศึกษา ญี่ปุ่นพยายามตั้งเกมรุกของตัวเองขึ้นมาใหม่ แต่ทุกครั้งที่พวกเขาจ่ายบอลหรือพยายามแทงทะลุช่อง ก็จะถูกผู้เล่นไทยตัดบอลได้ตลอดราวกับอ่านเกมล่วงหน้าได้ ราวกับว่าพวกเขาซ้อมมานับร้อยครั้งเพื่อเตรียมรับมือกับรูปแบบการเล่นของญี่ปุ่นโดยเฉพาะ เมื่อประตูที่ 3 มาแฟนบอลทั้งสนามแทบจะลุกขึ้นยืนปรบมือไม่หยุด มันไม่ใช่แค่ความดีใจแต่คือความภาคภูมิใจที่ล้นทะลักออกมาจากหัวใจของคนไทยทุกคน ประตูนั้นแสดงให้เห็นถึงความกล้า ความมั่นใจและความเฉียบคมของผู้เล่นไทยเด็กเหล่านี้ไม่ใช่แค่มีพรสวรรค์ แต่ยังมีหัวใจนักสู้และการตัดสินใจที่เฉียบแหลมกว่านักเตะวัยเดียวกันหลายประเทศ มันทำให้แฟนบอลและโค้ชเริ่มตั้งคำถามในใจว่า นี่คือยุคใหม่ของฟุตบอลไทยใช่หรือไม่ นี่คือสัญญาณว่าฟุตบอลเยาวชนไทยกำลังพุ่งขึ้นไปอยู่ในระดับแนวหน้าใช่หรือไม่ ครึ่งแรกจบลงด้วยเสียงเชียร์ที่ดังกระหึ่ม บรรยากาศในสนามไม่ต่างจากการฉลองแชมป์ ผู้เล่นไทยเดินเข้าห้องพักพร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยพลัง ไม่ได้ยิ้มเพราะคิดว่าชนะแล้วแต่ยิ้มเพราะรู้ว่าตัวเองทำตามแผนที่ฝึกซ้อมมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ขณะที่ญี่ปุ่นเองก็เริ่มสับสนพวกเขาไม่เคยเจอทีมไทยที่แข็งแกร่งและดุดันแบบนี้มาก่อน นี่ไม่ใช่ทีมไทยที่เคยพ่ายแพ้ในอดีต ไม่ใช่ทีมที่มักจะเสียประตูในช่วงสำคัญ แต่คือทีมที่พัฒนาขึ้นในทุกมิติ ทั้งความฟิตความเร็วความเข้าใจเกมและความเฉียบขาดในการตัดสินใจ ครึ่งหลังเริ่มต้นด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม ไทยไม่ถอยไม่ตั้งรับแต่ยังคงเดินหน้าบุกอย่างไม่หยุด เหมือนเป็นการส่งข้อความไปยังญี่ปุ่นว่าเกมนี้พวกเขาจะไม่ปล่อยให้หลุดมือเด็ดขาด นาทีที่ 4 ของครึ่งหลังประตูที่ 4 ก็มาถึง ทุกคนแทบไม่เชื่อว่ามันกำลังเกิดขึ้นจริง นักเตะไทยส่งบอลอย่างลื่นไหลไหลเหมือนน้ำไหลจากริมเส้นเข้าสู่จุดอันตราย ก่อนจะจบสกอร์ด้วยความเฉียบขาดที่ทำให้แฟนบอลญี่ปุ่นถึงกับก้มหน้าเงียบงัน บางคนถึงขั้นยืนงงราวกับไม่เคยเห็นภาพเช่นนี้มาก่อน หลังประตูที่ 4 ญี่ปุ่นเริ่มพยายามใช้ความแข็งแกร่งของร่างกายและประสบการณ์เพื่อไล่กดดันคืน แต่ผู้เล่นไทยมีความมั่นใจเต็มร้อย พวกเขาสู้ทุกจังหวะไม่ปล่อยให้ญี่ปุ่นได้ตั้งเกมง่ายๆ และที่สำคัญคือไทยมีวินัยเกมรับที่ยอดเยี่ยม ทุกคนลงมาช่วยกันไล่บอลทุกคนสื่อสารกันอย่างชัดเจน และผู้รักษาประตูไทยเองก็ทำหน้าที่ปิดประตูได้อย่างไร้ที่ติ ทำให้ญี่ปุ่นไม่สามารถยิงประตูคืนได้แม้แต่นัดเดียว การยิงประตูที่ 5 และ 6 เป็นจุดที่ทำให้เกมนี้ถูกบันทึกลงเป็นหนึ่งในชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลเยาวชนไทย ประตูที่ 5 เกิดจากการเล่นที่สวยสดงดงามระดับไฮไลท์โลก การประสานงานที่ลงตัวราวกับดูฟุตบอลยุโรป ไม่ว่าจะเป็นจังหวะเปิดบอลการไขว้บอลหลอกหรือการตัดเข้าในยิงเสียบมุมทุกอย่างมันเป๊ะจนแฟนบอลญี่ปุ่นเองยังต้องยอมรับว่าไทยเหนือกว่าในวันนั้นจริงๆ และเมื่อประตูที่ 6 เกิดขึ้นสนามทั้งสนามเต้นเหมือนแผ่นดินไหวเล็กๆแฟนบอลไทยถึงกับร้องไห้กอดกันเพราะไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นภาพนี้ในชีวิต ทีมชาติไทย U19 ชนะญี่ปุ่น 6-0 แบบที่ไม่มีใครคาดคิดได้มาก่อน นี่คือการประกาศต่อโลกว่าความทุ่มเท ความพยายามและการพัฒนาอย่างเป็นระบบสามารถสร้างสิ่งที่น่าเหลือเชื่อได้ ความฝันของเด็กไทยกำลังเติบโตขึ้นจริงๆ ไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรูแต่มันกำลังเกิดขึ้นตรงหน้าอย่างชัดเจน หลังจบเกมโซเชียลเอเชียลุกเป็นไฟสื่อญี่ปุ่นหลายสำนักลงข่าวพร้อมยอมรับว่าไทยเล่นได้ดีกว่าอย่างชัดเจน ขณะที่สื่ออาเซียนต่างชื่นชมว่าฟุตบอลไทยอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเด็กไทยรุ่นนี้มีอนาคตไกลและอาจเป็นรากฐานสำคัญที่จะผลักดันทีมชาติไทยชุดใหญ่ในอนาคตให้สามารถท้าชนทีมระดับทวีปได้อย่างแท้จริง แต่เหนือสิ่งอื่นใดความสำเร็จในวันนั้นไม่ได้เป็นของผู้เล่นเพียงอย่างเดียว แต่เป็นของทั้งประเทศเป็นของแฟนบอลที่สนับสนุนมาตลอด เป็นของโค้ชและทีมงานที่ทุ่มเททุกวัน เป็นของครอบครัวของเด็กๆที่ยอมสละทุกอย่างเพื่อให้ลูกได้ทำตามความฝัน และเป็นของวงการฟุตบอลไทยที่ไม่เคยหยุดพัฒนาแม้ในวันที่ถูกวิจารณ์หนักที่สุด ชัยชนะ 6-0 เหนือญี่ปุ่นไม่ใช่จุดจบแต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ การเดินทางที่เราทุกคนจะจับมือไปด้วยกัน เด็กไทยพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเขามีความสามารถ มีหัวใจนักสู้และมีศักยภาพที่จะไปไกลลกว่าที่ใครเคยคิด ต่อจากนี้คือการรักษาระดับพัฒนาให้ต่อเนื่องและสร้างระบบที่แข็งแกร่งพอที่จะส่งให้เด็กไทยจำนวนมากก้าวขึ้นสู่ระดับที่สูงขึ้นเรื่อยๆ วันนั้นเราชนะญี่ปุ่นด้วยสกอร์ที่โลกต้องจดจำ แต่สิ่งที่น่าจดจำยิ่งกว่าคือหัวใจของเด็กไทยที่ไม่เคยยอมแพ้ ความเชื่อที่พาเรามาถึงชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ และความหวังที่กำลังผลิบานขึ้นอย่างช้าๆแต่มั่นคงเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของฟุตบอลไทย และชัยชนะ 6-0 ครั้งประวัติศาสตร์นี้จะอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไป พร้อมเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง